สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับ เนื่องจากว่า Short Term Bias อยู่ใน Bearish Phase นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่พอราคา pullback กลับขึ้นด้านบน ที่ Pre-market Resistance Zone นะครับ เราเจอ Seller กลับเข้ามา Active ซึ่งการที่ Seller กลับเข้ามา Active ที่ the most aggressive resistance เนี่ย เป็นตัวบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาด weakness เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงที่ราคานั้นจะเบรกลงไปทำ new low ได้นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ ก็อย่างที่บอกไว้หลายวันแล้วนะครับ ว่าที่นี่คือ target หลักของ seller หลังจากที่ตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ balance area สิบเอ็ด วันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังลงมาอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าราคาลงมาใกล้ๆกับ initial support ซึ่งเป็น medium time frame low เนี่ย ถึงแม้จะเป็น short side ก็จำเป็นต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีโอกาสสูงที่ seller จะ take profit ไม่ใช่แค่นั้น เราอาจจะมี stronger buyer กลับเข้ามา active ที่นี่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง monitor ตอน real time ให้ดี นี่คือยูโรนะครับสำหรับ pound dollar นะครับ ไม่ไปไหนเลย ราคานั้นเหวี่ยง อยู่ระหว่าง value area low กับ value area high เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เข้านะครับ ไม่ได้เข้า long side ที่บริเวณ value area low หรือไม่ได้ short ที่ value area high โอกาสในการเทรดแทบจะไม่มี แล้วถึงจะเทรดตรงกลางนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ มาสู่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม Market Context ไม่เปลี่ยน ตลาดยังเทรดอยู่ใน Balance Area แล้วก็ราคามาเทรดอยู่ตรงกลาง Balance Area เป๊ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ทางที่ดีที่สุดคือรอ Good Trade Location ด้านบนเริ่มต้นตั้งแต่ Initial Resistance Zone ขึ้นไปจนถึง Balance Area High ด้านล่างเริ่มต้นตั้งแต่ Initial Support ลงไปจนถึง Balance Area Low นะครับ นี่คือ Pound Dollar ทองคำนะครับ จากที่ Short Term อยู่ใน Bearish Phase เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ พอราคา pullback กลับขึ้นไปแค่ Pre-market Resistance อย่างที่บอกแล้วนะครับ ถ้า Seller Active ที่ Pre-market Resistance Zone นั่นเป็นสัญญาณ weakness ตอน real time โอกาสสูงที่ราคานั้นจะลงมาทำ new low ถ้าหากว่า short term เป็น bearish phase นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ลงมาถึงหรือใกล้กับ target หลักเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือที่ medium time frame low initial support สำหรับวันนี้ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้จะเป็น short side เองก็ตาม ก็จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับ เพราะมีโอกาสสูงมากที่เราจะเห็น reaction ที่นี่ นั่นก็คือ seller ที่ short มาจากด้านบนจะ take profit รวมถึงเราอาจจะเจอ stronger buyer กลับเข้ามา active ที่นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์คล้ายๆกับยูโรนะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดสหรัฐมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ตอนตีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ตลาด Balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute First Move คือ Buyer กลับเข้ามา Active ที่ไหนที่ Balance Area Low นะครับ แต่พอขึ้นไปถึงข้างบน เจอ Seller กลับเข้ามา Active เอาราคาลงมาปิดที่ Balance Area Low เป๊ะ แต่ปรากฏว่า Asia Session วันนี้นะครับ Seller เอาราคานั้น break down ลงมาใต้ Balance Area ยี่สิบเอ็ด วันนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น Short Term จะต้องเปลี่ยนจาก Balance Phase มาเป็น Bearish Phase แล้วนะครับ โดยถ้าหากว่าตลาดนั้น Bearish จริงเนี่ย เราอาจจะไม่เห็นราคานั้น pull back แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ pull back หรือติดอยู่แค่ pre market resistance zone นี้ ก็จะมีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะลงไปถึง medium time frame low โดยอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ short term อยู่ใน bearish phase เท่ากับว่าการเทรด long side สวน bias จะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ กรณีที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบนที่นี่ก็ยังจะเป็น good trade location อยู่นะครับ ก็คือที่ initial resistance zone ตราบใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone balance area breakdown pattern จะยัง effect อยู่เท่ากับ seller ยัง control market อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ